สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับลุงดมลำปาว ในตำนานเล่าขานวันนี้ลุงดม รายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์จริงเรื่องจริงที่ไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อน คุณผู้ฟังท่านใดที่มีเรื่องราวต่างๆที่สามารถส่งมาร่วมสนุกกับรายการของเราสามารถส่งมาได้ที่ ยู ดี โอ เอ็ม ดอท เอส อาร์ อาร์ แอท จีเมล ดอท คอม ครับส่งมาร่วมสนุกด้วยกันครับ วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องปางตาย เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งครับ คุณผู้ฟังท่านใดมีเรื่องคล้ายๆกันก็นำมา เล่าให้กันฟังครับเขาชื่อแม็กครับชายคนนี้ เขาเกิดอุบัติเหตุคืนนั้นชีวิตของเขาเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงเบรกดังลั่นครับไฟหน้ารถของเขาสาดเข้าตาเขาทุกอย่างของเขาดับวูบไป ในความเจ็บปวดของเขา มีแต่ความว่างเปล่า กับความเย็นยะเยือกที่ล้อมรอบตัวเขาเองครับ เขาเล่าต่อว่าหลังจากที่ผมฟื้นในโรงพยาบาลหมอบอกว่าผมหัวใจผมหยุดเต้นไปประมาณสองนาที ตั้งแต่ วันนั้นเป็นต้นมาครับผมก็เริ่มฝันประหลาด ฝันว่าตัวเองเดินอยู่ในอุโมงค์มืดๆ เสียงกระซิบตามหลัง เสียงใครอะ ผมฝันอย่างนี้ทุกคืนครับ วันหนึ่ง ผมเห็นชายคนหนึ่ง อยู่ในชุดคนไข้วันนั้นผมอยู่ในห้อง คนป่วยครับเดินผ่าน ห้องพักฟื้น เขาหันหน้ามามองผม แล้วเดินทะลุกำแพงหายไป ผมก็ถามพยาบาล นี่คุณหมอคุณหมอเห็นใครเดินผ่านไปตรงนั้นไหม คุณหมอบอกว่าห้องนั้นไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ห้องนั้นมีใครอยู่ แต่มีคนไข้ตายเมื่อเดือนก่อน ผมนี่มองหน้าคุณหมอ คืนนั้นโทรศัพท์ผมดังตอนตีสามครับ ไม่มีเบอร์ มีแต่เสียงหายใจแหบๆแล้วพูดว่า เจ้ายังจะหนีไม่พ้น เจ้ายังจะหนีไม่พ้น ผมปิดเครื่องครับทันทีเลย ตั้งแต่เจอขึ้นคำว่ารับปาก แล้วอย่าผิดคำ ผมตกใจกับข้อความที่ส่งเข้ามาครับ ผมเริ่มนอนไม่หลับครับฝันซ้ำๆซากๆอย่างนั้นทุกคืน ผมก็ บางทีก็ฝันเห็นคนเดินผ่าน บางทีก็คนมา ร้องให้ขอความช่วยเหลือ บางรายไม่มีใบหน้าครับบางคน ร่างไม่ดำ พวกเขาพูดว่า ช่วยบอกให้เขาทีมาทำพิธีให้ฉันหน่อย ช่วยบอกให้เขาทีมาทำพิธีให้ฉันหน่อย ก่อนที่จะสายเกินไป ก่อนที่จะสายเกินไปได้ยินไหมช่วยบอกหน่อยช่วยไปบอกหน่อยพวกเขาพูดอย่างนั้นครับ แม้แต่ตื่นมา ผมก็ยังเห็นเงาสะท้อนตามกระจก เสียงเคาะหน้าต่างกลางดึก แม้ผมจะอยู่ชั้นสี่ไม่มีใครปีนขึ้นมาได้ครับ อยู่ๆก็มีรอยนิ้วมือ เป็นคราบดินติดอยู่บนกระจกด้านหน้า อะไรอ่ะ รอยอะไรอ่ะมาได้ยังไงอ่ะ ผม ฝันถึงชายแก่ในชุดขาวครับพูดว่า เจ้าหนีความตายได้ เพราะแลกบางสิ่งบางอย่างไว้ถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องจ่ายคืน ชายคนแก่พูดอย่างนี้ครับ แล้วร่างของชายคนแก่นั้นก็หายไป ผมนี่ตกใจ สุดขีดครับ ผมต้องหาทางหยุดทุกอย่างก่อนที่จะดึงตัวเองกลับไปอยู่ตรงนั้นครับผมหาทางที่จะไปพบพระ ขอความช่วยเหลือ ตอนที่ไปเล่าให้พระท่านฟังเพราะว่าตอนที่เด็กๆท่านบอกว่าเจ้าต้องรับกรรมแทน หรือส่งต่อไปยังโชคชะตานี้ไปยังกับคนอื่น เรื่องราวต่างๆนี้มันจะได้เบาบางลงให้เจ้าเหมือนกับตัวตายตัวแทนของเจ้าเจ้าส่งต่อไปให้คนอื่นนะ แต่ผมส่งต่อไปใครคนนั้นจะต้องตายแทนผมหรือครับ คุณล่ะ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกใครครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของนายแม็กที่เกิดขึ้นมาเล่ากับคุณผู้ฟังได้ฟังกันกับเรื่องจริง ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อนเหตุการณ์จริงครับ ขอบคุณห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ด ภาพและบทจาก เอ ไอ เล่าโดยลุงดมลำปาววันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ